สวัสดีค่ะ วันนี้อันจะมารีวิวการเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ซึ่งจริงๆค้นพบนานแล้วแต่ว่าเพิ่งอยากทำวิดีโอเพราะว่ามันเท่มากเลย อันนี้นะคะ นี่คือ GarageBand แล้วนี่อันมีมิกเซอร์ซื้อมาจากเยอรมันเลยนะคะเนี่ยยี่ห้อ Behringer อะไรสักอย่างเลยของยี่ห้อเยอรมันกีตาร์เป็นกีต้าร์โปร่งไฟฟ้า ยี่ห้อตากามิเนะนี่ใช่แล้ว นี่กระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลยเห็นไหมเนี่ยกลับมาก็เล่นกีตาร์เลยโคตรเท่เลย คราวนี้อาจจะให้ดูว่ากีตาร์เนี่ย นอกจากจะเล่นทำเสียงธรรมดาแล้วยังจะเล่นเสียงเป็นกีตาร์ไฟฟ้าได้ด้วยโดยใช้โปรแกรม GarageBand เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมให้ฟังเสียงธรรมดาก่อนนะคะ เพลง Wake Me Up When September Ends Summer has come and passed, the innocent will never last. Wake me up when September ends. คราวนี้ฟังเป็นแบบร็อกนะคะ Summer has come and passed, the innocent will never last. Wake me up when September ends. เห็นไหมเท่มากเท่มากแต่ว่ามันไม่ค่อยเสียงมันออกมาจากแม็กไม่ได้ออกมาจากกีตาร์นะเสียงที่เป็นเอฟเฟกต์อะอาจจะแบบว่าไม่ได้sensitive ขนาดนั้นแต่ไม่รู้ว่าอันถ้าปรับ preference เป็นอันนี้มันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีเล่นก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย